สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เช็คคำตอบสงกรานต์หลังโดนทัก รู้สึกยังไงต้องกลายเป็นสามีของคนทั้งประเทศ หลังก่อนหน้านี้ไฮโซหนุ่มเนื้อหอมสงกรานต์ เตชะณรงค์ถูกตั้งคำถามจากชาวเน็ตว่าทำไมเจ้าตัวไม่พาน้องปีใหม่ ลูกสาวที่เกิดกับแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ ไปร้านกาแฟที่เขาใหญ่บ้าง ซึ่งสงกรานต์ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่าไปตลอดครับ แต่ไม่ได้ถ่ายรูป ล่าสุดเจอตัวแอฟก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า อดีตสามีไม่เคยพาน้องปีใหม่ไปเขาใหญ่ และถึงสงกรานต์จะมีธุรกิจที่เขาใหญ่ แต่บ้านก็อยู่กรุงเทพ ซึ่งคำสัมภาษณ์ที่สวนทางการดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตแห่เข้าไปถล่มคอมเมนต์ใส่หนุ่มสงกรานต์อีกครั้ง กระทั่งล่าสุดสงกรานต์ได้ลงรูปน้องปีใหม่ด้านข้าง ซึ่งกำลังทานโกโก้อยู่พร้อมแคปชั่นว่า เดี๋ยวแฟนคลับบ่นคิดถึง ก่อนจะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตามแซะ และให้กำลังใจหนุ่มสงกรานต์กันมากมาย โดยหนึ่งในนั้นมีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ว่า เหนื่อยไหมคะ เหมือนต้องเป็นสามีของคนทั้งประเทศ จากนั้นสงกรานต์ก็ได้ตอบกลับว่า สบายสบายครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ